นี่คือแก๊ส แอล พี จี ที่มันจะเกิดระเบิดเกิดขึ้นครับ ทุกคนดูนะครับ บีบขวด เขาบอกแก๊ส แอล พี จี ห้ามกลิ้งห้ามเขย่าห้ามกระแทก ผมปิดฝา ดูให้ดีนะครับ ถ่ายไว้นะ ดูให้ดีนะครับพี่ พี่เป็นไรอะ ผมไม่ได้สอนวัตถุระเบิดพี่มาหมอบอะไรขนาดนี้ นะ ทุกคนดูครับอ่ะพี่ลองดูอ่ะพี่พี่ลองบีบดูพี่ลองบีบดูแข็งไหมแข็งไหมพี่อะแข็งไหม ขวดตอนนี้ครับมีแรงดันครับพร้อมระเบิดตลอดเวลาแล้วดูให้ดีครับถ้ามันระเบิดมันจะเป็นยังไงดูไว้นะครับแก๊ส แอล พี จี ถ้าระเบิดเกิดขึ้นมันจะมีปัญหา